แล้วค่ะ แฮมชีสมะเขือเทศ มายองเนสสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอุ๋ยคลิปนี้นะคะอุ๋ยจะพาทุกคนมาทำ sandwich <laughs> สายไมโครสายใหม่ ทำแซนวิชแฮมชีสแล้วก็ มะเขือเทศนะคะอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะทุกคนอุ๋ยจะเริ่มด้วยการ หั่น มะเขือเทศนะคะ
Can you climb that?
หั่นแบบนี้บางๆ
I'll show you on this.
ถ้ากินเองเราก็หนาๆได้ค่ะทุกคน
It's on.
นะคะ
This is me. Yes?
แต่อุ๋ยว่าถ้า หนาเกินไปมันก็ไม่อร่อยเนาะ นี่นะคะได้แล้ว แซนวิชมะเขือเทศ แฮมชีสนะคะอุ๋ยแนะนำให้ใช้มะเขือเทศที่ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยประมาณนี้นะคะทุกคน นะ จากนั้นเราก็จะ นำ มายองเนสค่ะ อุ้ย
No, you control it from,
หก มายองเนสมาทา
yeah. It's like it's like a robot, but you control it. You step in.
ทาให้มันแบบว่าชุ่มๆหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ชีสลงไปค่ะทุกคน วางชีสแผ่นนะคะ วางชีสแผ่นหนึ่งแผ่น แล้วก็แฮมค่ะ แฮมวันนี้อุ๋ยใช้ ฮันนี่โรสนะคะ แล้วก็แผ่นมันค่อนข้างที่จะบางหน่อย สองแผ่นก็พอนะคะ เราก็ใส่มะเขือเทศลงไป นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะปิด
How do I have phone?
นะคะ
Hmm? Oh yeah. Wow.
อันนี้อุ๋ยทำกินเองนะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่า มายองเนสเหลืออย่าเอาทิ้งนะคะทุกคน ทากับขนมปังค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ได้แล้วค่ะ แฮมชีส มะเขือเทศ มายองเนส อร่อยแล้ว